อำเภอพานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพาน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สภาวัฒนธรรมตำบลเมืองพาน มูลนิธิพระธาตุจอมแว่ และคณะกรรมการวัดพระธาตุจอมแว่ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และเข้าพรรษา ประจำปี 2565 ณ วัดพระธาตุจอมแว่ 1 ใน 9 จอมของจังหวัดเชียงราย เพื่อฟื้นฟูประเพณีหล่อเทียนพรรษาที่ดีงามให้คงอยู่สืบไปโดยมีกำหนดการดังนี้ วันที่ 6 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา เริ่มพิธีหล่อเทียนพรรษา วันที่ 6 7 8 และ 9 กรกฎาคม ตลอดทั้งวัน เปิดให้พุทธศาสนิกชน ร่วมบูชาแผ่นขี้ผึ้งตามนักกษัตริย์ปีเกิด จารึกชื่อสกุล หย่อนลงกระทะหลอม แล้วตักเทหล่อลงแม่พิมพ์เทียนพรรษา และขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานและขนมปาน ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 สุโขปุญญสะอุจจโย การสะสมซึ่งบุญ นำความสุขมาให้